สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้วิ่งลอกยิ่งกว่าสายันสัญญานะครับไป มีคดีทั้งหมดในวันนี้ทั้งหมดสามศาลหนึ่งอัยการนะครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ นะ ก็เพิ่งเลิกจากศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับในคดี ไต่สวนคดีชันสูตรการตายของนายสมพลบัวผลินะครับก็มีดาบบุ๊กนะครับชนวัฒน์นะสภ.คลองด่านมาเบิกความเป็นพยานปากแรกนะครับในคดีชันสูตรการตายแล้วก็มีคุณพ่อของนายสมควรบัวผลิเป็นพยานปากที่สอง มีนายเดชานะครับที่ ดูตอนที่เกิดเหตุนะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการจับกุมนะครับนะเป็น สามปากนะครับสืบตั้งแต่ตอนบ่ายสองโมงเพิ่งเลิกเมื่อสักครู่นี้ครับประมาณ ทุ่มกว่าๆหน่อยนึงนะครับก็เลยวันนี้มาล่าล่าช้านิดนึงเป็นสองทุ่มนะครับทุกทีก็จะทุ่มหนึ่งนะครับก็ วันนี้ก็มีวิ่งลอกนะครับอีกส่วนอีกคดีนึงก็คดีของนายชัยพลนะครับที่ศาลอาญารัชดาที่ผมไม่ได้ไปแต่ว่ามีพี่วินัยไปนะครับแล้วก็มีคดีที่ต้องไปอัยการธัญบุรีนะครับที่ไปช่วยชาวบ้านอีกคดีหนึ่ง นะครับก็วันนี้วิ่งลอกหลายคดีกัน นะครับ ก็เดี๋ยวจะเรียนบรรยากาศให้ทราบนะครับเพราะว่า ก็ทราบจากพี่วินัยเขารายงานมาจากศาลอาญารัชดานะครับนะ ว่าเรื่องราวเป็นมายังไงก็เอาทีละคดีแล้วกันนะครับวันนี้ก็ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่ศาลอาญารัชดาแล้วกันก็ เดิมนะครับก็มีคดีซ้อนกันเพราะว่าทางพี่วินัยเนี่ยก็มีคดีอยู่ที่ บัลลังก์ชั้นเก้านะครับอยู่คดีของแกที่แกรับคดีมาในลูกความของแกเองแล้วก็ผมก็แต่งแกเป็นทนาย นะครับก็ไปซ้ำกับคดีห้องเก้าศูนย์สี่ก็มีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกับนายชัยพลเป็นโจทก์ฟ้องผมในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับส่วนของอาจารย์เดชาก็ไปอยู่อีกห้องหนึ่งที่มีการไปฟ้องนายสิทธาเบี้ยบังเกิดในศาลเดียวกันนะทั้งหมดศาลอาญารัชดาวันนี้มีทั้งหมดสามคดีนะครับซ้อนกันในเวลาเดียวกันคือเก้าโมงนะครับก็สรุปก็คือว่าของอาจารย์เดชาเนี่ยทางนายสิทธาเนี่ยอ้างว่ามีพยานหลายปากที่ต้องสืบในในคดีผมแล้วก็ไป แจ้งขอเลื่อนศาลในคดีของอาจารย์เดชานะครับศาลก็อนุญาตให้เลื่อนของอาจารย์เดชาไป นะครับนัดหนึ่งเนื่องจากทนายเนี่ยมาติดคดีของผมนะส่วนของเราเองเนี่ยก็ติดคดีของลูกค้าก็ ตอนแรกศาลก็อนุญาตให้เลื่อนนะครับให้เลื่อนไปถามค้านนัดหน้า นะครับเราก็ ลักษณะคือ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าคดีมันชนกันหมดนะ ผมเองผมก็ไปที่อัยการธัญญะนะครับเพราะว่ามีคดีที่ต้องไปช่วยชาวบ้านที่ถูกฉ้อโกงเงินไปสี่สิบล้านบาทนะครับอันนี้ก็ต้องไปอีกเคสหนึ่งก็วิ่งลอกกันแล้วครับวันนี้นะ ก็ ก็งงครับผมบอกเลยว่างง งงตรงที่ว่า นายชัยพลเนี่ย นะก็เบิกความเพียงแค่ห้านาทีเอง ก็เสร็จแล้ว ก็เลยเป็นเรื่องที่เราเซอร์ไพรส์และเราแปลกใจมากที่ พี่วินัยก็บอกว่า ศาลมาตามให้ไปเบิกถามค้าน เราเอา ก็ศาลอนุญาตให้เราค้านไปค้านด้านหน้าแล้วแล้วทำไมต้องไปถามค้านก็ปรากฏว่าถึงมารู้ว่านายชัยพลวิภาเนี่ยเบิกความแค่เพียงห้านาที พิมพ์เสร็จก็ประมาณสิบนาทีเสร็จแล้ว ผมก็ยังงงว่าฟ้องผมหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ย ประเด็นที่ฟ้องมีอยู่สามประเด็นนะประเด็นก็คือ เรื่องของอะไรอะ ถ้ามี ดี เอ็น เอ นะแล้วก็เรื่องของ เงินนะครับนะตรงเนี้ยนะ มีอยู่สามประเด็นเองบอกว่านายชัยพลเนี่ยเบิกความเพียงห้านาทีเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ เราก็ เราบอกได้เลยว่าเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วที่จะสืบอะแต่ว่าเนื่องจากว่า พี่วินัยเขาติดคดีไม่แน่ใจว่าเขาจะเสร็จไม่เสร็จยังไงเราก็ ขออนุญาตให้ศาลเนี่ยเลื่อนไปสืบค้านด้านหน้านะครับทีนี้ปรากฏว่าทางท่านก็บอกว่าให้มาสืบให้จบๆไปเพราะว่าเนื่องจาก นายชัยพลสืบเร็วมากอ่ะห้านาทีอ่ะคิดดูแล้วกันพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับสืบห้านาทีเองแต่ก็ต้อง ยอมรับนะว่านายชัยพลเบิกความเนี่ยเบิกความตามภาษาชาวบ้านจริงๆคือไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรก็คือเป็นการเบิกสดที่เป็นภาษาชาวบ้านนะก็คือเขาเรียกสืบแบบชาวบ้านชาวบ้านพื้นๆน่ะไม่ได้มีไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเหมือนพวกทนายความที่มาสืบนะ ก็ เราก็ไปถามค้านนะครับ สิ่งหนึ่งก็ ก็ต้องขอบคุณความซื่อสัตย์ของเขาอะนะที่เขาตอบตรงประเด็นจนกระทั่งมีคนหนึ่งหูแดงอะหูแดงหน้าแดงอะโกรธมากนะที่นายชัยพลตอบ ถามค้านนะครับทนายผมในศาลนะก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่มีข้อดีของนายชัยพลก็คือตอบตรงไปตรงมาโดยที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรนะก็ตอบแบบ นะครับชาวบ้านอะนะ เราถามไปเขาก็ตอบมาตรงๆว่าเออเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงกับเรื่องราวที่เขามาฟ้องเรานะครับนะ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของ การได้มีการเขาเรียก warm up ก่อน warm up warm up ในการ ซ้อมที่จะขึ้นชกของจริงในคดีชมพู่นะก็เพียงแต่เป็นเรื่องของการ ไต่สวนคดีที่กล่าวหาว่าผมหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนาะโดยมีนะครับทนาย คนดังนะไปสืบนะพาไปพานายชัยพลไปสืบพยาน นะในฐานะผู้เสียหายนะครับ เพียงแค่ห้านาทีเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเลย แปลกมากห้านาทีเสร็จเนี่ยมัน มันไม่เคยมีใครไวขนาดนี้นะต้องบอกตรงว่าไม่เคยมีใครไวขนาดนี้ นะพี่น้องประชาชนคิดดูแล้วกันว่า คุณภาพของทนายความนะที่สืบคดีนี้ห้านาทีเนี่ย เป็นยังไงแล้วถ้า คดีหลังๆนี่จะเป็นยังไงเอาวะถือว่าก็ผ่านพ้นไป วันที่สามพฤศจิกาก็รู้ว่ามีมูลไม่มีมูลนะ มีมูลก็ประกันตัวหมื่นหนึ่งไม่มีมูลก็ ก็เขาก็ยังมีสิทธิ์อุทธรณ์นะครับเขาก็ยังมีสิทธิ์อุทธรณ์ นะอุทธรณ์ให้ศาลอุทธรณ์เนี่ยกลับมารับมีมูลได้นะครับอันนี้ก็ว่าไปตามเรื่องตามราวไปเพราะมันไม่ใช่คดีสาระสำคัญอะไรเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องคดีหมิ่นประมาทอยู่แล้วเพราะว่า รู้ๆกันอยู่ไม่ใช่คดีสาระสำคัญแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้ราคาอะไรมากมายนะครับเราเลยไปทำเรื่องของพี่น้องประชาชนที่ถูกฉ้อโกงสี่สิบล้านในพื้นที่ของสสภ.คูคตนะครับจังหวัดปทุมธานีนะ แล้วก็มีการทำเรื่องยื่นที่อัยการจังหวัดธัญบุรีนะครับก็ เป็นเรื่องที่เราต้องไปทำให้นะครับส่วนช่วงบ่ายก็ มาคดีชันสูตรการตายของดาบกุ๊กนะของด่านกับพวกที่ มีการตายเสียชีวิตของนายสมควรบัวปีที่มียาบ้าสี่ร้อยเม็ดแล้วก็ถูกจับกดน้ำตายก็วันนี้ก็เป็นการ ชันสูตรการตายนัดที่สองนะครับซึ่ง จะไปสืบอีกครั้งหนึ่งก็เป็นวันที่ยี่สิบ รู้สึกจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้านะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าธันวาถ้าจะไม่ผิดนะอีกนัดหนึ่งก็ ก็คดีนี้ก็สืบกัน ยาวอ่ะเพราะว่า ทางพยานเนี่ยก็มีมากกว่าสิบปากนะครับทั้งตำรวจที่เขาร่วมจับกุมทั้งพยานที่เห็นเหตุการณ์อะไรต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องที่คุยกันไปเรื่อยๆนะว่าอะไรที่เราทำได้เราทำนะครับ พรุ่งนี้ก็มีคดีที่อุดรอีกนะ มีโนบิเป็นทนายความ มีนายสิทธามาฟ้องผมหมิ่นประมาทที่อุดรอีกอยู่กรุงเทพแต่ไปฟ้องผมที่อุดรนะ วันนี้ก็เราก็อยู่สมุทรปราการสบายๆเขาไปอุดรก็ไป <laughs> เขาไปจะไปอุดรเขาก็ไปเรื่องของเขา เขาฟ้องมาเราก็มีหน้าที่คือ นะ สู้คดีกันไปนะครับพรุ่งนี้ก็มีคดีที่อุดรช่วงบ่ายโมงครึ่ง นะครับที่นายสิทธาให้โนบิตะเนี่ยมาฟ้องผมนะครับในข้อหาหมิ่นประมาทนะ ในเรื่องนี้คดีนี้กิ๊กก๊อก กิ๊กก๊อกมากๆผมบอกได้เลยว่า ไร้สาระมากที่ไปฟ้องผมที่อุดรนะ ก็ ว่ากันไปใครอยากฟ้องอะไรก็ฟ้องนะครับ ฟ้องได้ก็ฟ้องได้ก็แก้ได้นะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับส่วนวันนี้คดีของนายจักรีนะต้องบอกก่อน อ่า ดอกบุหลันเนี่ยอีดอกบุหลันเนี่ยนะไปใส่ไฟมากเลยไปเขียน Facebook นี่มัน อับปีมากนะอีดอกบุหลันเนี่ย คือในคดีของจักรีเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เนื่องจากวันนี้เราได้คุยกับทาง สาวิตรีแล้วกับอนามัยแล้วว่าเนื่องจากวันนี้ศาลจะนัดฟัง คำพิพากษาในคดีของจักรีที่นายจักรีเนี่ยได้รับสารภาพแล้วต่อศาลว่าได้มีการดูหมิ่นก็คือ กล่าวหาว่านายอนามัยเนี่ยนะครับฆ่าลูกนะ แล้วอำพรางกลับไปกล่าวหาว่าสดิ้งฆ่าน้องนะครับอันนี้เป็นสอง สอง สองคดีที่นายอนามัยกับ สาวิตรีเนี่ยมีการ แจ้งความดำเนินคดีกับนายจักรีที่สภ.โคกตูมแล้วก็อัยการสั่งฟ้องแล้วแล้วก็นายจักรีไปรับสารภาพที่ศาล ศาลก็นัดฟังคำพิพากษาวันนี้แหละนะนัดคำฟังคำสั่งคำพิพากษาวันนี้ ตอน อ่าวันนี้วันเดียวกันแหละนะครับแต่ว่าปรากฏว่า สาวิตรีเขาลืมนะสาวิตรีกับอนามัยเขาลืมแม้กระทั่งนายแต่เนี่ยที่ฟ้องนายจักรีวันนี้ก็นัดเหมือนกันก็ลืมเหมือนกันก็ไม่ได้ไป ปรากฏว่าศาลก็ เนื่องจากว่าทางสาวิตรีกับนายอนามัยเนี่ยวางเงินไว้ อ่าไม่ใช่ เรียกค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนนะครับคนละสองแสนนะครับกับนายจักรี ศาลก็เลยเห็นว่าเนื่องจากทางโจทก์เนี่ย นะไม่มาก็เลยให้วางเงิน สองเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ สาวิตรีก็จะไปวางเงินที่ศาลมุกดาหารนะครับ แปดพัน บาทนะวันนี้ก็ได้คุยกันแล้วเพราะว่า ไปเขียนบิดบิดเบือนๆอย่างนั้นนะเลอะเทอะนะแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยทางเราก็จะไปสืบในทางแพ่งให้กับสาวิตรีในคดีของนายจักรีนั้นจักรีไม่ต้องดีใจนะไม่ต้องดีใจว่าเอ้ยวันนี้ไม่ได้ไปฟัง ไม่ได้ไปฟังคำพิพากษาแล้วทิ้งฟ้องไม่ใช่ นะวันที่ยี่สิบสามเนี่ยมีการนัดพร้อมในคดีชมพู่ก็เราก็นอนที่มุกดาหารอีกคืนนึงนะครับยี่สิบห้าก็ไปสืบแพ่งนะครับในคดีของจักรี เดี๋ยวทางทนายเราเนี่ยก็จะไปสืบให้สาวิตรีในส่วนของทางแพ่งนะคดีละสองแสนจักรีไม่ต้องเป็นห่วงนะหาเงินมาใช้แล้วกัน นะว่าศาลจะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยจะไปสืบแล้วก็วันนั้นน่ะศาลจะอ่านคำพิพากษาในคดีจักรีหมิ่นประมาทนะครับในส่วนทางแพ่งเนี่ยก็จะสืบค่าเสียหายให้ให้ศาลพิจารณาว่าจะจ่ายเท่าไหร่นะครับที่เราเรียกไปคนละสองแสน นะส่วนของนายแต่เนี่ยเรียกไปล้านหนึ่งไม่ใช่เราเรียกนะครับนายแต่เรียกไปล้านหนึ่งเราเรียกคนละสองแสนนะแล้วก็ เราไม่ได้ทิ้งฟ้องนะครับเนื่องจากว่าทางสาวิตรีต้องไปฟังเนื่องจากว่าเราแจ้งแล้วว่าพวกเราทั้งหมดวันนี้ทุกคนน่ะติดคดีกันวิ่งลอกยิ่งกว่าสายันสัญญาหมดแหละนะครับนะวันนี้วันจันทร์นะครับศาลเริ่มกลับมาเป็นปกติเนื่องจากสถานการณ์โควิดดีขึ้นคดีจึงหลั่งไหลเข้ามาเทมาตั้งแต่เดือนตุลาปลายเดือนเนี่ยกลางเดือนจนถึงธันวานะครับ ถึงเอาง่ายๆของผมเนี่ยสุดท้ายวันที่ยี่สิบห้าธันวา ถึงจะจบนะครับในรอบปีนี้นะ ก็เราก็สู้กันเดือนนี้ก็หลายคดีอ่ะเดือนหน้าก็อีกหลายคดีแล้วเดือนธันวาก็ยังอีกหลายคดีที่ต้องสู้กันกับกลุ่มของทนายต่างๆพวกนี้นะครับนะ ก็เรียนให้ทราบนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะ อืม พี่น้องประชาชนครับสภ.หนองแคนะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมานะวันเสาร์นะครับมีการจับกุมนะสถานบันเทิง